ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึง 19 ได้กล่าวว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พระเจ้าที่รัก ในอดีตที่ผ่านมา ลูกพบความผิดพลาด ความล้มเหลว ความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วน เวลานี้ ลูกเข้ามาต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ลูกขอสารภาพความผิดบาปที่ลูกได้กระทำ ขอทรงปลอบโยนหัวใจของลูก ขอทรงเช็ดน้ำตาของลูก ขอทรงอภัยความผิดบาปของลูก และประทานโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ให้แก่ลูก ลูกระลึกถึงพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ ให้ท่านไปเกิดผล และเพื่อผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน บัดนี้ ลูกขอประกาศว่า อดีตที่ขมขื่น อดีตที่ผิดหวัง อดีตที่เจ็บปวด จะไม่มีผลต่อชีวิตของลูกอีกต่อไป เพราะสิ่งเก่าได้ล่วงไปแล้ว และฤดูกาลใหม่กำลังก้าวเข้ามา เป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้น เป็นฤดูกาลแห่งความหวัง เป็นฤดูกาลแห่งความชื่นชมยินดี เป็นฤดูกาลแห่งพระพรและการจัดเตรียม เป็นฤดูกาลแห่งความบริบูรณ์ เป็นฤดูกาลแห่งการสรรเสริญ และขอบพระคุณ พืชผลการงานของลูกจงเกิดผลเถิด สิ่งที่ลูกถือครองจงเกิดผลเถิด สุขภาพของลูกจงแข็งแรงและสมบูรณ์เถิด จิตใจของลูกจงเข้มแข็งและเป็นสุขเถิด จิตวิญญาณของลูกจงสงบนิ่งและมีสันติสุขเถิด ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและการอวยพร ลูกอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมา และต้องการกำลังในการเริ่มต้นใหม่ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 081 960 2181